อืมทำหน้าดิเป็นไรคะ What happened
มันไม่มีอ่า
โอ้มีอ่างมาทุกวันแล้ว
ง อยากเล่นบาสบอลอุตส่าห์เอาบาสบอลมา
อ๋อเดี๋ยวกลับไปเล่นที่ตึก อ่ะต่อค่ะโอ้ยเดี๋ยวไปเล่นที่อังกฤษก็ได้
นี่ค่ะทุกคน นี่เหรอ
มี
ต้องรออ่ะ
อ่า มาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนเราจะก้าวค่ะที่นั่นอีกแล้วนะคะนี่นะคะเราจะมารีวิวโรงแรมที่หนึ่งที่สกอตแลนด์นะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไป
โรงแรมชื่อ
สกอตแลนด์นะคะ
อืม
เออพรุ่งนี้นะคะเราก็จะประกาศไปที่ลอนดอนนะคะ แล้วนอนที่นอนนอนที่ลอนดอนหนึ่งคืนแล้วเราก็จะกลับประเทศไทยนะคะ
อือฮึ
เราจะมาทัวร์กันเลย
อือฮึ
อันนี้นะคะจะเป็นห้องนะคะ
โอ้ยเซค่ะ
มัน
โอเคค่ะ
ไปไป
ที่นี่แถมวิสกี้เหมือนกันนะครับ
เหรอคะ เฮ้ย
เหมือนยาหยอดตา
เอ้ย ไหนดูดิ
สิบแปดบวกเหรอ
ส
อย่า
Scotman
โอ้วิสกี้ป่ะเนี่ย
วิสกี้ วิสกี้ครับ
หรือว่ายาไล่ยุง
drinking
โอเค อ่ะต่อค่ะ
โอเคอันนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งมันกว้างมากนะคะทำไมไม่ทำตรงนี้เป็นอ่างเลยนะคะ ก็งงอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนมาเลยค่ะนี่ก็มี
เนี่ยเออ แล้วก็มีแชมพูด้วยเหรอคะไม่มี
หนูไม่รู้ทำไมเขาต้องทำให้ยาวๆขนาดเนี้ย แล้วก็เราจะมีโถโถส้วมนะคะ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้อีกแล้วเหรอแม่
ใช่ อันเนี้ยหอมมาก แม่ซื้อกลับไปเหมือนกันเนี่ย
มันดังทั่วประเทศแล้วเนี่ยอัน
แต่ทุกโรงแรมของสกอตแลนด์นี่เขาใช้อันนี้นะ แม่ก็งงว่าเพราะอะไร
มันก็เป็น
แล้วตรงนี้เป็นอะไรอะคะข้างขวาเนี่ย
ดูส โอ้
อ๋อ เป็นที่ปลดทุกข์ค่ะ
โถส้วม นี่นะคะทุกคนด้วย Twinkle นี่นะคะก็จะเป็นราวตากผ้านะคะ แล้วก็มีแบบตู้เซฟนะคะ แล้วก็แบบมีอันนี้ก็จะเป็นตู้เย็น
ที่รีดผ้าค่ะ
ตู้ทุกคนตู้เย็นอลังการมากป้ามดูตู้เย็นเร็วป้าจะว้าว
อือหือเขาให้ฟรีหรือเปล่าเขาคิดตังค์เปล่าดูดิ
มาเซอร์ไพรส์ป้า อืม ไม่รู้แป๊บนึงแป๊บนึงให้ป้ามาป้าไม่เร็ว
เปิดหน่อย เปิดหน่อย
โอ้โห
นี่นี่ฟรีไหมอะ
ไหนดูซิ ดูดีที่วิธีที่จะดูว่าฟรีไม่ฟรีก็
อ๋อไม่น่าไม่ฟรี
อ่
คือ
ดูราคา
า
ดูราคานะครับ
ไม่ฟรี
ดูซินี่เขามีอะไรบ้าง
อันนี้คืออะไรคะ นี่เป็นน่าจะเป็น ไม่รู้
Malt Gin Vodka Best Wine
แล้วก็จะมีแบบเป็นโค้กเป๊ปซี่อย่างนี้นะคะ
จี
แล้วก็ข้างล่างจะมีพวก
เปสเปซี่เปซี่ก็เก็บเงินนะครับ
อุ้ย
เฮ้ยเสียง
เออ
เสียงอะไร
ใครเหยียบอะไร
ป้าตอดค่ะป้าตอด
น่าเกลียดอ่ะ โอ้ยฉันหนีดีกว่าว่ะไปไปดูห้องของเรา โอ้ยแม่หนักว่ะ
ทุกคนคะอ่ะทุกคนคะทุกคนดูก่อนนะคะ
ช่วยถือหน่อยอืม
ทุกคนตรงนี้ทุกคนดูก่อน
ทำไมเธอเอาของ อ่ะอ่ะดูก่อน
อันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนแบบ เรางงตอนแรกเรางงว่ามันคืออะไรนะคะ มันเป็นอะไรคะคุณแม่
นมค่ะ
นมเรากินได้
เวลาคนชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะใส่นมใส่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นนมนะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่า เป็นผสมครีมด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวขอวางของกันนะคะ โทษทีค่ะ พวกเธอทำของได้รกมากอา
อืม่
อันนี้วิวดีนะคะ โรงแรมเราจะอยู่ข้างล่างจะเป็นสถานีรถไฟเลย
วิวดีค่ะโอเคค่ะเราเรียนค่ะโอ้ทิวใหญ่นะ แต่ไม่ได้ใช้นะ
ไม่เคยเปิดทีวีแล้ว โอ้ยใหญ่มาก
เจอกับบ้านเรามั้งหรือว่าบ้านเราใหญ่กว่าน่าจะบ้านเราใหญ่กว่าอุ้ยแม่ดูทางขวัญดิ
อือฮึ ทำไมอ่ะ
ดูดิ
มันเป็นยังไง
มีเลือดเขียวอ่ะ แล้วก็แบบดูดิ ดูดูข้างๆนิ้วก้อยดิ
โอ
ตัว้เยอะ
เดินเยอะใช่ไหมคะเล่นเยอะ
แล้ววันนี้จะเป็นเอ่ม
อ่ะ เป็นที่นอนของเรา
ข้างๆเตียงที่นอนนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะอันนี้นะคะ เป็นโต๊ะแล้วก็กระจกใหญ่มาก
สวยนะ ห้องเขาก็จัดสรรโอเคอยู่
แล้วก็มีเอ่มปากกาซึ่งเราจะจิกไปนะคะ
เฮ้ย
เขาให้อุ้ยมันเก่าๆนะไม่เอา
อ่ะ
แล้วก็มีแบบอะไรไม่รู้ค่ะ
อันนี้ไปดูไปดูมีห้อง
มีเตียงค่ะ มีห้องมีลำโพงนะคะ แต่ขอเปิดก่อนได้ไหมคะ
เปิดเพลง เปิดก่อนเลยค่ะ
มันมีเรามีหมอนตั้งสี่อันเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เธอ
ขอเปิดก่อนขอเปิดก่อนค่ะ
ฉันขอดูห้องนี้ก่อน
โอเคค่ะ
โอ้โห จะเป็นห้อง
ห้องเหมือนแบบเหมือนแบบสองคนมาแบบว่า
สวยๆมีโคมไฟ
สวงสวีทอะไรอย่างนี้กันได้นะคะ
อ๋อ ดูวิวนะคะ วิวสวยค่ะ
ทุกคนคะเราอยากเล่นซ่อนแอบกับแม่จบคลิปนี้เราจะเล่นซ่อนแอบไหมได้ไหมรอบหนึ่ง
เออได้ค่ะ
รอบแค่รอบเดียว
อันนี้ก็จะเป็นเมืองด้านนอกนะคะ สวยจัง
นี่นะคะตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะคะ
ใช
ยังไม่มืดเลยค่ะ
่ ยังไม่ค่อยมืดเลย
ตีสี่ก็จะสว่างแล้วนะคะ แล้วก็ก็จะห้องประมาณนี้ค่ะ
อืม
แต่ว่ามันแบบมันมีแบบห้องแบบลึกลับซับซ้อน
ไม่ค่อยกว้าง เท่าไหร่เท่ากับไอ้ที่อะไรนะ
อะไร นิดหนึ่ง
โอ้โห ฮึบ โอ้โห
หนึ่งสองเออ
เอ้ยกินมาไม่ไหวแล้วค่ะนางจุค่ะ
มันติดอะ มันน่าจะติดเตียงนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ
อืม
เราไม่โทษเตียงนะต้องโทษ
ใช่ต้องโทษตัวเอง เพราะเรากินอิ่มอะ เอ้า เพิ่งกินอาหารเกาหลีมาเอง โอ้โห อย่างนั้นเราก็ลากันไปด้วยท่านี้นะคะ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะคลิปหน้าจะไปเล่นซ่อนแอบกับแม่นะคะ
โอเค
Let's go bye
บายแว่นกัน